จดทะเบียนบริษัทอย่างง่ายผ่านออนไลน์นะคะ โดยอาจารย์แก้วใส รองศาสตราจารย์ดร.ดลกนิษฐ์ เต็งอำนวย และก็คุณหมอลูกหมูแพทย์หญิงสุทัชชาเลืองเวชนะคะ มาดูกันว่าการจดทะเบียนบริษัทผ่านออนไลน์อย่างง่ายๆทำอย่างไรนะ ข้อดีในการจดทะเบียนบริษัทด้วยตนเองผ่านออนไลน์นะคะ อันดับแรกเลยประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการจดทะเบียน ไม่ต้องไปจ้างสำนักงานบัญชี ประหยัดไปประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ กรมพัฒนาธุรกิจการค้ายังออกมาใหม่อีกว่าจดออนไลน์ประหยัดค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายให้กรมพัฒนาธุรกิจ 35% เลยนะคะ ก็คือค่าธรรมเนียมที่จะต้องเสียให้กับกรมพัฒน์จะถูกกว่าการที่ walk in เข้าไปจดนะเองนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ อันนี้พิเศษเลย ปกติเนี่ยเราจะจดทะเบียนบริษัทเนี่ยเรามักจะต้องดูฤกษ์ดีก่อน การจดทะเบียนผ่านออนไลน์เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถยื่นตามฤกษ์ดีที่เรากำหนดได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดเวลาเดินทางนะคะ ประหยัดเวลาต้องไปรอคิวที่กรมพัฒน์ยื่นจดเวลาใดก็ได้นะคะ ตาม ฤกษ์ที่เรากำหนด ขั้นตอนการจดทะเบียนบริษัทแล้วก็จัดตั้งบริษัท ก็อันดับแรกเลยลงทะเบียนผู้ใช้งานเพื่อจดทะเบียนบริษัทก็ใน www.dbd.go.th นะคะ แล้วก็ไปคลิกตรงบริการออนไลน์ แล้วก็จดทะเบียนนิติบุคคลทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยอันดับแรกก็คือ ในเว็บไซต์เนี่ยจะมีฟอร์มในการขอยืนยันตัวตนนะตัวผู้ถือหุ้นเองอะค่ะก็จะต้องกรอกฟอร์มแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ไปยืนยันตัวตนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะที่ไหนก็ได้นะคะไปส่งฟอร์มหรือจะใช้การมอบอำนาจก็ได้เพื่อเปิดบัญชีผู้ใช้งานในการจด ทะเบียนบริษัทซึ่งตรงเนี้ยไปยืนยันตัวตนเนี่ยทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวและหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีธุรกรรมอะไรก็ตามแต่นะคะที่จะต้องไปจดหรือว่าไปเปลี่ยนแปลงไปอะไรก็ตามแต่ที่กรมพัฒน์เราก็ไม่ต้องไปยืนยันตัวตนละเราก็สามารถ จดผ่านอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะคะย้ำว่าการสมัครสมาชิกแล้วก็ยืนยันตัวตนเนี่ยผู้ถือหุ้นทุกคนก็จะต้องทำตามขั้นตอนนี้ทำแค่คนใดคนหนึ่งไม่ได้นะคะ ซึ่งจะไปด้วยตัวเองหรือมอบอำนาจก็ได้ นอกจากนี้แล้วก็ทำการจดทะเบียนบริษัทในเว็บไซต์ ของกรมพัฒนาธุรกิจนั่นแหละนะคะในขั้นตอนต่างๆเดี๋ยวจะอธิบายในรายละเอียดนะคะแล้วก็ผู้ถือหุ้นทุกคนท้ายที่สุดก็คือลงลายมือชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ในการจดทะเบียนบริษัทผ่านการใช้ OTP นะคะในส่วนตรงนี้ถ้าผู้ถือหุ้นทำไม่ได้ ผู้ที่ register หรือว่าทำตามขั้นตอนผ่านออนไลน์นะคะก็สามารถทำแทนได้แต่ว่า OTP เนี่ยมันจะเด้งไปที่โทรศัพท์ของผู้ถือหุ้น นะคะในไลน์นั้นๆแล้วก็ชำระค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนบริษัทซึ่งอย่างที่บอกออนไลน์ก็จะทำให้เสียค่าธรรมเนียมประหยัดลงท้ายที่สุดนะคะก็กดรับเอกสารในการจดทะเบียนบริษัทตามช่องทางที่ระบุไว้นะคะตรงนี้เป็นขั้นตอนการจดทะเบียนบริษัทในภาพรวมนะซึ่งอันดับถัดไปนะคะสิ่งที่ต้องตัดสินใจจัดเตรียมอันนี้ทำได้เลยนะคะชื่อกิจการไปดูฤกษ์ไปดูดวงไปดูชื่อมาให้ดีเรียงลำดับมาเลย3ชื่อนะคะทั้งไทยและอังกฤษ นะคะก็ถ้าดูชื่อมงคลมาก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็เลือกจดห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทนะคะแต่ส่วนตัวอาจารย์เนี่ยอาจารย์แนะนำบริษัท นะคะด้วย มันจำกัดความรับผิดชอบทางด้านหนี้สินนะก็จะดีกว่าและเดี๋ยวนี้ค่าธรรมเนียมมันไม่ถึงขนาดแตกต่างกันมากมายนะคะนอกจากนี้แล้วจะต้องหาชื่อผู้สอบบัญชีแล้วก็เลขทะเบียนผู้สอบบัญชีในการจดตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีผู้สอบบัญชีที่เราจะให้เขาตรวจสอบบัญชีเราอยู่แล้วเราก็ ใส่ชื่อขอเขาใส่ชื่อลงไปนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่มีก็ลองDM มาที่เพจบัญชีภาษี ธุรกิจเพื่อเจ้าของกิจการดูนะคะ ก็มีบริการตรงนี้อยู่นะคะ หากไม่มีก็สามารถติดต่อเพจนี้ได้นะส่วนนอกจากนี้แล้วก็จะต้องคำนวณทุนจดทะเบียนมูลค่าหุ้นจำนวนหุ้นนะคะเรียกชำระขั้นต่ำเนี่ย 25% ซึ่งอาจารย์จะมีคลิปสอนต่อว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่ล่ะทุนจดทะเบียนที่เหมาะสมมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างในการดูนะอันนั้นก็ในคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะคะเดี๋ยวจะไปมีคลิปสั้นๆให้ดูอีกทีนึง อำนาจกรรมการนะคะตรงนี้ก็ต้องระบุแต่แนะนำว่าไม่ควรจะหลายคนจนเกินไปเพราะว่าตอนที่มอบอำนาจหรือตอนที่ เซ็นงบอะไรประมาณนี้มันจะค่อนข้างจะไม่ค่อยสะดวกนะคะถ้าเกิดว่าธุรกิจนั้นมีใครเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่และเป็นมีอำนาจในการบริหารจัดการอยู่แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คนเดียวก็สะดวกดีนะคะนอกจากนี้แล้วก็จะต้องไปจัดทำตราประทับ นะคะแต่ว่าในส่วนของตราประทับนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องให้แน่ใจก่อนว่าชื่อเนี่ยที่เราจะได้รับการอนุมัตินะคะเป็นชื่ออะไรแล้วก็เลขรหัสประจำบ้านในทะเบียนบ้านที่เราจะใช้เป็นสถานที่ทำการนะคะตรงนี้ก็ จะต้องมีที่สำคัญเราก็จัดทำแผนที่จัดตั้งบริษัทตรงนี้ค่ะปกติก็ทำง่ายๆเลยก็ทำเป็นวาดแผนภาพปกติอาจจะไม่ต้องถึงขนาดใช้แผนที่ตาม Google Map หรืออะไรก็ได้นะคะวาดออกมาง่ายๆให้เด่นชัดว่าที่ตั้งของเราเนี่ยมันอยู่ใกล้กับอะไรเพราะเอกสารตรงนี้นะคะใช้คอมทำก็ได้มันจะต้องถูกแนบเข้าไปนะเป็นรายละเอียดแล้วก็เป็นหลักฐาน ในลำดับถัดไปนะคะ ก็จะเป็นวิธีการแล้วก็ขั้นตอนในการจดทะเบียนบริษัทโดยผ่านออนไลน์นะคะ ซึ่งอาจารย์ก็ได้แนะนำคุณหมอลูกหมูไปนะคะ แพทย์หญิงสุทัชชาเลืองเวชนะคะ ท่านก็ใช้เวลาเพียงสั้นๆในการทำในการนี้อาจารย์ก็เลยขอให้คุณหมอลูกหมูเนี่ย เขาเรียกว่าอธิบายวิธีการทำด้วยนะคะ ซึ่งคุณหมอลูกหมูเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะแล้วก็ในการ present ให้เห็นว่าเนี่ยแม้กระทั่งเธอเป็นคุณหมอแล้วเธอมีเวลายุ่งมากนะคะ แต่ว่าเธอกลับจดทะเบียนบริษัทเอง แล้วก็เธอก็บอกว่ามันไม่ยากเลยนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง 2 ชั่วโมงก็เสร็จละประหยัดเงินไปตั้งเยอะนะคะอันนี้ก็จดทะเบียนด้วยตนเองผ่าน e-registration ก็อาจารย์ แก้วใสนะคะรองศาสตราจารย์ดรดลกนิษฐ์เต็งอำนวยก็เป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาต แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านบัญชี ก็มาจากเพจบัญชีภาษีธุรกิจเพื่อเจ้าของกิจการนะคะ แล้วก็มีช่อง YouTube Learn to Well อยู่ ก็ยังไงฝากกด subscribe ติดตามด้วยนะคะ ในอันดับถัดไปนะคะ คุณหมอลูกหมูก็จะมานำเสนอเรื่องราวที่กระชับแล้วก็ง่ายในการจดทะเบียนบริษัทผ่านออนไลน์ง่ายๆด้วยตัวคุณเองค่ะ